ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ PRIMETIME วันนี้ผมได้รับเกียรติจากคุณปนัดดาเจนวนาสิน กรรมการรองผู้จัดการของตรีเพชร ISUZU เซลจำกัด ที่จะมาพูดถึง DNA ของ ISUZU และการปรับตัวของ ISUZU ในยุค Digital Disruption สวัสดีครับพี่หมูครับ
สวัสดีค่ะคุณแมน
ขอเริ่มคำถามเลยนะฮะ
ค่ะ
สำหรับภาพรวมของ ISUZU วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ISUZU ก็เช่นเดียวกับธุรกิจอื่นในตลาดรถยนต์เมืองไทยนะคะก็ได้รับผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจโลกนะคะแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะคะตลาดรถยนต์เมืองไทยโดยรวมเนี่ยหดตัวลงอย่างมากเลยในช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้ค่ะลดลงไปถึง 37.6% ค่ะ แต่ ISUZU ก็ โชคดีนะคะที่ลูกค้ายังให้การสนับสนุนเราเราหดตัวลงเพียง
อ๋อ
14.7% น้อยมากถ้าเทียบกับการหดตัวของตลาดแล้วสิ่งที่เราภูมิใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรามีส่วนแบ่งตลาดเพิ่มในทุก
ฮะ น้อยฮะ
segment ที่เราขายนะคะคือถ้าเทียบกับปี 2019 เป็นต้นว่ารถปิกอัพเนี่ยค่ะคือเป็นรถที่เราครองอันดับหนึ่งใน 6 เดือนแรกของปีนี้ส่วนแบ่งตลาดเราสูงมากกว่า 45% ค่ะแล้วรถเพื่อการพาณิชย์เราส่วนแบ่งตลาดมากกว่า 50% ค่ะก็เป็นสิ่งที่ ISUZU ภูมิใจนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือรางวัลเกียรติยศต่างๆที่เราได้รับในช่วง
ฮะ
7 เดือนแรกของปีนี้นี่ได้ทั้งหมด 13 รางวัล โดยรางวัลที่ 13 คือรางวัล Number One Brand Thailand ประเภทรถปิกอัพของสำนัก Marketeer ค่ะ
Marketeer อ๋อครับแล้วสิ่งที่เป็นความท้าทายนะของ ISUZU นะครับที่จะ ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ได้ฮะพี่หมูเป็นยังไงฮะทำยังไงครับ
คือนอกจากโควิดนะคะก่อนหน้านี้มันเกิด Digital Disruption ถูกไหมคะทำให้มีเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบเรียกว่าเฉียบพลันแล้วก็มีโควิด
ฮะ
-19 เป็นตัวเร่งสำหรับเราแล้วสิ่งที่ท้าทายมากที่สุดก็คือเรื่องบุคลากรนะคะเราต้องการพัฒนาบุคลากรของเราให้มีความสามารถสำคัญ2ประการด้วยกันนะคะอันแรกก็คือเขาควรจะมีความยืดหยุ่นสูงซึ่งเราเรียกว่า
ครับ
flexibility อีกประการหนึ่งก็คือมีความสามารถรอบด้านหรือ well-roundedness นะคะถ้ามี2อย่างนี้แล้วเนี่ยเขาจะเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญในการพาองค์กรผ่านวิกฤต ตรีเพชร ISUZU และกลุ่ม ISUZU ในประเทศไทยเนี่ยเป็นองค์กรขนาดใหญ่เราไม่อยากเป็นเหมือนเรือสินค้าค่ะที่เวลาที่ไปไหนเราก็กลับลำยากเราอยากเป็นเรือลาดตระเวนเรือเร็วค่ะที่สามารถปรับเปลี่ยนทิศทางได้ตลอดเวลา
อ๋อ
คนที่จะทำให้เราทำอย่างนั้นได้ก็คือพนักงานที่มีความสามารถเราก็เลยอยากได้คุณสมบัติ2ประการนี้เราเชื่อว่าเขาจะนำพาเราผ่านพ้นวิกฤตแล้วก็ไปสู่ความเจริญเติบโตที่ยั่งยืนค่ะ
แล้วทาง ISUZU นะฮะมีมาตรการอะไรบ้างครับที่จะรองรับลูกค้าโชว์รูม dealer ต่างๆเนี่ยฮะในช่วงโควิดนี้ครับ
คือโควิด -19 ก่อให้เกิดมาตรฐานใหม่ที่เราเรียกว่าชีวิตวิถีใหม่หรือว่า New Normal นะคะ
ฮะ
ตรีเพชร ISUZU เนี่ยในฐานะผู้จัดจำหน่ายรถ ISUZU แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยผ่านผู้จำหน่าย ISUZU นะคะมากกว่า 300 โชว์รูมทั่วประเทศเนี่ยเราดำเนินมาตรการต่างๆตามนโยบายของรัฐบาลอย่างเคร่งครัด
ครับ
แต่พยายามให้เกิดผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจของเราและชีวิตความเป็นอยู่ของพนักงานน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้มีหลายมาตรการด้วยกันค่ะคุณแมนพี่ขอแบ่งเป็น2ช่วงนะคะ
ฮะ ครับ
ช่วงแรกก็คือช่วงที่มีมาตรการล็อกดาวน์เป็นช่วงที่การแพร่ระบาดหนักของโควิด
ฮะ
-19 กับช่วงที่2คือช่วงที่รัฐบาลมีมาตรการผ่อนปรนต่างๆแล้วนะคะคืออันแรกเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการงดจัดกิจกรรมต่างๆ ISUZU นี่มีชื่อเสียงมากเรื่องการจัดกิจกรรมการตลาดนะคะแต่ในช่วงการล็อกดาวน์เนี่ยค่ะเราไม่สามารถจัดกิจกรรมอะไรได้เลยไม่ว่าจะเป็น ISUZU Family Day ISUZU Truck Show นะคะหรือว่า ISUZU Wonderful Day ตามห้างสรรพสินค้าก็ทำไม่ได้ค่ะสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราระงับการจัดกิจกรรมทั้งหมดที่เป็นกิจกรรมออฟไลน์
อืม
แล้วก็ พยายามติดต่อกับผู้จำหน่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสัมมนาการอบรมต่างๆเนี่ยเลื่อนหมด นะคะในช่วงแรกแล้วเราใช้เป็นการ
ฮะ
training ออนไลน์แทน
อ๋อ
ในขณะเดียวกันเนี่ยหลังจากมาตรการล็อกดาวน์คลายแล้วเนี่ยเราเริ่มกิจกรรมออฟไลน์ก็คือพวกจัดงานโชว์ต่างๆนี้เริ่มเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนนี้ค่ะแต่ตั้งแต่เดือนมีนาคมมางดมาตลอด
อืม ฮะ
อันนี้เป็นช่วงเป็นมาตรการแรกที่เราใช้นะคะ
อืม
นอกจากนั้นเราก็มีมาตรการเกี่ยวกับสุขอนามัยอะค่ะ โรงอาหารของตรีเพชรตอนนี้นะคะเราจะจัดระยะห่างประมาณ 1-2 เมตร 1 โต๊ะนี้ให้พนักงานนั่งได้เพียงคนเดียวค่ะแล้วก็ เราใช้มาตรการ Take away คือมีอาหารใส่กล่องให้พนักงานสามารถซื้อมาทานที่ออฟฟิศได้ในออฟฟิศของตรีเพชรเนี่ยเราจะมีโซนที่เป็นโซนที่ทำงานของพนักงานและอีกโซนหนึ่งเราเรียกว่า
อ่า ใส่กล่องให้เสร็จ ฮะ
C โซน
อ่า
C โซนนี้ก็คือเป็นที่บริเวณพักผ่อนอิริยาบถของพนักงานเขาก็สามารถมาใช้ได้ในแต่ละชั้นจะมี
อืม
C โซนประมาณ 2-3 แห่งนะคะ
อืม
ก็สามารถซื้ออาหาร take away มาทานที่นี่ได้เพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อการแพร่กระจายของเชื้อค่ะ
ฮะ
แล้วก็มีมาตรการทั่วๆไปที่หลายๆองค์กรใช้ไม่ว่าจะเป็นการให้การตรวจอุณหภูมิพนักงานผู้บริหารและผู้มาเยือนทุกท่านนะคะตอนนี้เราก็ตรวจอยู่ตอนคุณแมนเข้ามานะคะแล้วก็ตอนที่จอดรถก็มีตรวจนะคะ
ฮะ อ่า ใช่ ฮะ
แล้วก็มีการ ให้แอลกอฮอล์เจลล้างมือแทบทุกจุดทั้งทางเข้าห้องน้ำแล้วก็ทำความสะอาดจุดสัมผัสต่างๆเท่าที่เราทำได้อันนี้เราก็แนะนำผู้จำหน่ายด้วยแต่ผู้จำหน่ายของเราเนี่ยยังคงดำเนินการตามปกติด้วยมาตรการอย่างเคร่งครัด
ฮะ อืม
นี่ตรีเพชรเมื่อในช่วงที่เรางดทำกิจกรรมเราสามารถติดต่อออนไลน์กับผู้จำหน่ายได้
อืม
เพราะฉะนั้นธุรกิจการจำหน่ายรถ ISUZU ก็ไม่กระทบกระเทือนเท่าไหร่ อีกมาตรการหนึ่งที่เรานำมาใช้ก็คือเรื่อง work from home ค่ะคือให้พนักงานทำงานจากบ้าน โดยเราแบ่งพนักงานเป็นกลุ่มอะค่ะหมุนเวียนกันให้ประมาณครึ่งหนึ่งทำงานที่บ้านอีกครึ่งหนึ่งมาทำงานที่บริษัทนะคะแล้วก็เราใช้มาตรการเหลื่อมเวลาด้วยในช่วงนั้น แต่หลังจากที่มาตรการผ่อนคลายต่างๆ เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กลับมาทำงานตามปกติ แต่ในช่วง work from home นั้น พนักงานระดับผู้จัดการฝ่ายขึ้นไปอะค่ะต้องมาทำงานทุกวันเพื่อจะได้ติดต่อกับผู้จำหน่าย ISUZU ทางแอปพลิเคชันออนไลน์แล้วก็ติดต่อกับพนักงานทางแอปพลิเคชันออนไลน์ได้นะคะ สำหรับการเหลื่อมเวลายังคงใช้อยู่ ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีมาตรการ work from home แล้วนะคะ เราก็ยังคงให้เหลื่อมเวลาได้ ก็คือใครมาเร็วก็กลับเร็ว ใครมาช้าก็กลับช้านะคะ แล้วช่วงกลางวันก็เหลื่อมเวลาในการรับประทานอาหารเพื่อเลี่ยงความแออัดค่ะ
อยากให้พี่หมูเล่าถึงกิจกรรมนะฮะของ ISUZU ครับที่ไปสนับสนุนนะฮะโครงการต่างๆ อย่างเช่นCU Robo COVID
อ๋อค่ะ
มันคืออะไรบ้างฮะแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกนะฮะอยากให้พี่หมูอธิบายนิดนึงครับ
ค่ะ คืออย่างนี้นะคะในช่วงโควิด -19 ระบาดเนี่ยกลุ่มบุคคลที่ทำงานหนักที่สุดก็คือแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์นะคะเขาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้รับการยกย่องจากองค์การอนามัยโลก
ฮะ
ให้เป็นประเทศที่มีการจัดการทางด้านสาธารณสุข แล้วก็มีระบบการบริหารจัดการโควิด -19 ที่ดีที่สุดประเทศหนึ่งของโลกนะคะ
ฮะ
พี่รู้สึกว่าเราเป็นหนี้บุญคุณของแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ กลุ่ม ISUZU ในประเทศไทยก็เลยอยากที่จะช่วยบรรเทาภาระ นะคะอันหนักอึ้งของแพทย์ แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการหลีกเลี่ยงการติดเชื้อในระหว่างการปฏิบัติงาน
ฮะ
ทีนี้คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะก็มีโครงการที่น่าสนใจชื่อ CU Robo COVID เขาประดิษฐ์หุ่นยนต์ขึ้นมา 2 ประเภทนะคะชื่อปิ่นโต
บินต่อ
นะคะกับชื่อกระจกนะคะสำหรับเป็นสามารถเคลื่อนที่เองได้และมีแท็บเล็ตอยู่ด้วยทำให้หมอติดต่อคนไข้ได้ไปส่งอาหารส่งเวชภัณฑ์ได้
อ่า ฮะ
โดยที่ไม่ต้องเข้าไปในห้องผู้ป่วยติดเชื้อค่ะ กลุ่ม ISUZU ในประเทศไทยก็เลยสนับสนุนโครงการนี้เป็นจำนวนเงิน 5 ล้านบาทค่ะ
อ๋อฮะ
นอกจากนี้นะคะในช่วงตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนเป็นต้นมาเนี่ยที่ศูนย์บริการของตรีเพชร ISUZU บริการที่นี่นะคะที่จตุจักรแล้วก็ศูนย์บริการ
ครับ
ISUZU ทั่วประเทศเนี่ยเราให้บริการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะ
อ๋อ
ฟรีหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นรถ
ฟรี
ISUZU หรือไม่รุ่นไหนก็ได้นะคะ
ฮะ
เราเพื่อที่จะให้ลูกค้าแล้วก็ประชาชนปลอดจากเชื้อโควิด -19 นะคะ
ฮะ
แล้วระหว่างที่มีองค์กรต่างๆเนี่ยต้องการรถสนับสนุนในการที่จะขนอุปกรณ์เกี่ยวกับการฆ่าเชื้อ หรือว่าถุงยังชีพไปให้กับประชาชนผู้เดือดร้อน เราก็จัดส่งรถให้กับ หน่วยงานต่างๆ ทั้งราชการและเอกชนนะคะ
อืม
แล้วเราก็สนับสนุนผู้จำหน่าย ISUZU ด้วย เขาจะมีบางจังหวัดจะมีการติดตั้งตู้ปันสุขในบริเวณที่ไม่ไกลจากโชว์รูมมากนัก
ฮะฮะ
เพื่อที่จะให้อุปกรณ์ เกี่ยวกับการบริโภคนะคะให้กับประชาชนที่เดือดร้อนในละแวกนั้นเราทำหลายอย่างนะคะ
ฮะ ฮะแล้วอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ISUZUประสบความสำเร็จในการเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดที่ต้นปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะอันนี้ก็หลายสาเหตุด้วยกันนะคะจากการวิเคราะห์ของเรานะคะโดยเฉพาะรถปิกอัพซึ่งเป็นรถที่มียอดจำหน่ายมากที่สุดในประเทศไทยเนี่ยเรามีส่วนแบ่งตลาดเพิ่มขึ้นถึง 11% ใน 6 เดือนแรกของปีนี้ค่ะ
ฮะ
จากประมาณ 34% เพิ่มเป็น 45 ค่ะ
อืม
สาเหตุหลักๆนะคะพี่คิดเป็นเพราะว่าในเดือนตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยเราเปิดตัวรถปิกอัพรุ่นใหม่หมดในรอบ
ครับ
8 ปีของเราค่ะเป็นรุ่น
อ๋อ ฮะ
Full Model Change ชื่อ All New ISUZU D-Max พลานุภาพพลิกโลกค่ะ
ฮะ
กระแสตอบรับดีมากแต่ในช่วงนั้นเนี่ยเราออกได้เฉพาะรถรุ่นท็อปอะค่ะ
อืม
แล้วรถรุ่นที่เป็นรถที่ไม่ยกสูงรถธรรมดารุ่นธรรมดาเนี่ยเรามาขายในต้นปีนี้ทำให้ความต้องการของลูกค้าที่จะซื้อในช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยย้ายมาอยู่ต้นปีนี้ทำให้เราขายดีมาก
อืม ฮะ
แล้วประการที่สองก็คือ องค์กรธุรกิจหลาย ๆ ที่เนี่ยมีการลดจำนวนพนักงานนะคะทำให้เขาต้องได้รับเงินชดเชยแล้วก็จะกลับไปที่บ้านประกอบอาชีพเกษตรกรรมบ้าง
ฮะ ฮะ
ทำการค้าส่วนตัวบ้างเขาต้องการรถที่มีความคุ้มค่าเงินสูงสุดคุณแมนอาจจะนึกว่ารถเป็นสินค้าแพงและเวลาที่เศรษฐกิจไม่ดีนี้เขาจะซื้อรถเหรอพี่เชื่อว่าความคุ้มค่าเงินจะเป็นตัวตัดสินเขาจะเลือกรถที่มีอรรถประโยชน์มากมายทั้งใช้ส่วนตัวด้วยแล้วก็ใช้ในการทำธุรกิจด้วยรถปิกอัพจะเป็นเบอร์เลือกอันดับต้นๆแล้ว
ฮะ
ISUZU ก็จะเป็นรถแรกๆที่ลูกค้าพิจารณาค่ะเราคิดว่ามีหลายส่วนที่ทำให้เป็นแบบนั้น
ฮะ
นอกจากนี้ในระหว่างมาตรการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะทำให้การสั่งสินค้าออนไลน์เพิ่มมากขึ้นค่ะ
อ๋อ
ธุรกิจขนส่งสินค้าก็เพิ่มมากขึ้นก็ต้องใช้รถปิกอัพมากขึ้นค่ะ
อ่าใช่ อืม
มีหลายประการด้วยกันค่ะ
ครับแล้วสำหรับเรื่องโอมาคาเสะคาครับอยากให้หมูอธิบายนิดนึงว่าโอมาคาเสะนี่แปลเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันแปลว่าอะไรก่อนฮะ
จริงๆแปลว่าวางใจให้เราดูแลค่ะโอมาคาเสะแปลว่าสมมติว่าคุณแมนมอบหมายงานให้ใครสักคนหนึ่งแล้วเขาบอกว่าโอมาคาเซเตกุดาไซแปลว่าให้เชื่อใจผมเถอะผมจะทำอย่างดีที่สุดแต่ถ้าเราไปร้านซูชิใช่ไหมคะมันก็จะมีเรื่องโอมาคาเสะแปลว่าแล้วแต่เชฟ
ฮะ อ๋อ ฮะ อ่า อ๋อแล้วแต่เชฟ
ให้เชื่อใจเชฟว่าเขาจะจัดอาหารอย่างดีที่สุดในวงเงินที่เราบอกอะค่ะเราไม่ต้องเลือกเอง
ฮะ อ๋อ ฮะ ครับ
สำหรับโอมาคาเสะคาของตรีเพชร ISUZU นะคะเราได้เริ่มธุรกิจนี้ปลายปีที่แล้วเพราะว่าเราเชื่อว่าธุรกิจรถมือสองคุณภาพเนี่ยยังเป็นที่ต้องการอยู่อะค่ะแล้วเรายังไม่มีจิ๊กซอว์ตัวนี้
ฮะ อืม ฮะ
ในวงจรธุรกิจของตรีเพชรนะคะเราก็เลยตั้งโอมาคาเสะคาขึ้นมาแล้วเราอยากยกระดับการซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยค่ะ
อืม อ๋อ
ลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะเลือกดูได้โดยยังไม่ต้องมาที่โอมาคาเสะคาก็ได้ค่ะแล้วรถเราเนี่ยการซ่อมบำรุงมีช่างผู้ชำนาญการันตีให้
ฮะ อืม
แล้วยังมีสถาบัน การเงินนะคะสำหรับดูแลเรื่องสินเชื่อมาช่วยเหลือลูกค้าอำนวยความสะดวกด้วย
ฮะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์
ฮะ
ลูกค้าก็สะดวกสบายเหมาะกับพฤติกรรมของผู้ใช้รถในยุคนี้ ทีนี้มาถึงช่วงที่โควิด -19 ระบาด เราเปิดมาได้ประมาณครึ่งปีนะคะ
ฮะ
แต่มาจนถึงขณะนี้ก็ยังมีลูกค้าให้ความสนใจมาชมเว็บไซต์ของเราประมาณ 5,000 รายต่อเดือนนะคะ แล้วก็ยังมีโทรศัพท์มาสอบถามด้วย
ฮะ
เราเรียกได้ว่าเราพอใจในระดับหนึ่งเลยนะคะในช่วงเริ่มต้นนี้
ฮะ
สาขาแรกของเราเนี่ยอยู่ที่รัตนาธิเบศร์ได้รับความสนใจกระแสตอบรับที่ดี
ฮะ
เราก็เลยวางแผนที่จะเปิดสาขาที่ 2 และ 3 2 เราเปิดไปแล้วเมื่อเดือนมิถุนายนปีนี้ค่ะ
ฮะ
ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ริมถนนใหญ่เลยนะคะ
ฮะ
แล้วสาขาที่3เนี่ยอยู่ที่ปากช่องนครราชสีมา
อ๋อ
กำหนดจะเปิดประมาณเดือนกันยาหรือตุลาปีนี้ค่ะ
เดือนกันยาฮะซึ่งโอมากาเสะคาเนี่ยเหมือนมีศูนย์บริการอยู่ด้วยไหมฮะหรือว่า
มีศูนย์บริการในนั้นด้วยสำหรับซ่อมบำรุงให้กับลูกค้าก่อนที่จะรับรถนะคะ
อ๋อ อ๋อฮะฮะ
มีค่ะ มีช่างผู้เชี่ยวชาญดูแลด้วยค่ะ ไม่รับเฉพาะรถ ISUZU นะคะ รับรถทุกยี่ห้อค่ะ
เอาละ อ๋อฮะแต่ ISUZU นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้เป็นคุณสมบัติหลักของเราที่ลูกค้าพอใจค่ะ
อืม ฮะ
ถ้าคุณแมนมีเพื่อนสนใจติดต่อมาคเสคาได้นะคะ
อ๋อหลังจากที่อุตสาหกรรมรถยนต์นะครับเกิด Digital Disruption นะครับทาง ISUZU มีเรียกว่ากลยุทธ์ในการปรับนะฮะในการติดอาวุธเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจต่อไปอย่างไรครับ
อันนี้ต้องบอกคุณแมนว่าเราโชคดีนะคะ คือ Digital Disruption เนี่ยเปลี่ยนแปลงทุกอย่างอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเรียกว่า เฉียบพลันและพลิกผันเลยนะคะ
ฮะ
กลุ่มตรีเพชรคาดการณ์เรื่องนี้ไว้ล่วงหน้า เราลงทุนมหาศาลเลยในการเปลี่ยนแปลงระบบ IT ทั้งหมดของตรีเพชรเนี่ยเราชื่อระบบ IT10 นะคะ แล้วก็ของบริษัทตรีเพชร
ทีเทน
ISUZU Leasing เป็นบริษัทให้บริการ Finance รถยนต์นะคะ ในกลุ่มเราเองเนี่ยชื่อระบบ iWin แล้วเราก็มีบริษัทที่ชื่อตรีเพชร Insurance Service ให้บริการในเรื่องเกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์ มันมีระบบ IT ชื่อว่า Thesis
อืม
แล้วนอกจากนี้เราพัฒนาระบบมิไร เป็น
ฮะ
IT ของผู้จำหน่าย ISUZU ทั่วประเทศค่ะ แล้วเราก็ทำเว็บแอปพลิเคชันชื่อ My ISUZU เพื่อให้บริการหลังการขายกับลูกค้าแบบเว็บแอปพลิเคชันทำให้ลูกค้าติดต่อกับเราได้ง่ายขึ้น อันนี้เราลงทุนล่วงหน้าจำนวนมหาศาล
ฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเกิด Digital Disruption ขึ้นเนี่ยมันก็เลยไม่เป็นปัญหาสำหรับเราเท่าไหร่นัก
อ๋อ ฮะ
เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอะค่ะ IT10 นี่คือเรามองล่วงหน้า IT ใน 10 ปีข้างหน้าตอนที่เราคิดโปรเจกต์นี้อะค่ะ
ฮะ
ซึ่งทันต่อเหตุการณ์มากเลย อันนี้ก็เป็นข้อแข็งของเรานะคะ
ฮะ
แล้วอีกประการหนึ่งในช่วงที่ เกิดโควิดระบาดแล้วเป็นช่วงล็อกดาวน์เนี่ยค่ะเราสนับสนุนผู้จำหน่ายเราเนี่ยเราสอนการทำการตลาดออนไลน์มาล่วงหน้าค่ะทำให้พนักงานขายเกิดความคุ้นชินกับการใช้แอปพลิเคชันต่างๆเราก็เลยสนับสนุนเขาในช่วงที่เราไม่สามารถจัดกิจกรรมออนไลน์ออฟไลน์ได้เนี่ยให้ทำกิจกรรมออนไลน์แทนได้ผลนะคะ
ฮะ
แล้วก็ให้นัดลูกค้าเข้ามาดู Facebook Live อะไรพวกนี้ค่ะ dealer เราทำเก่งมากอันนี้ก็เป็น
ฮะ
New Normal ของเราในช่วงโควิด -19 นอกจากนี้อย่างที่ได้เรียนคุณแมนไปแล้วนะคะเราเชื่อว่า
ครับ
Social Distancing จะส่งผลต่อเรื่อง ความรู้สึกของคนที่ต้องโดยสารระบบการขนส่งสาธารณะค่ะเขาอยากจะมีรถส่วนตัวมากขึ้นเพราะฉะนั้นผู้อาจจะมองได้2อย่างคือรถมือสองก็คือโอมาคาเสะคาหรือซื้อรถปิกอัพซึ่งมีอัตราประโยชน์สูงก็คือรถใหม่ของเราเราเชื่อแบบนั้นนอกจากนี้การธุรกิจออนไลน์เติบโตมากเลยเป็นโอกาสของรถปิกอัพที่จะขยายตัวมากเราเชื่อว่านี่เป็นการติดอาวุธให้กับกลุ่ม ISUZU ทั้งในเรื่องรถมือสองแล้วก็รถใหม่ด้วยค่ะแล้วระบบ IT ด้วย
กลยุทธ์เชิงรุกของ ISUZU ฮะที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยพึงพอใจสูงสุดเนี่ยครับมีไปในทิศทางไหนบ้างครับ
คืออย่างนี้นะคะลูกค้าเป็นผู้ตัดสินนะคะว่าแบรนด์ไหนจะมีส่วนแบ่งตลาดเท่าไหร่ค่ะ ISUZU ให้ความสนใจกับเรื่องความพอใจของลูกค้าเป็นอย่างมากเลยค่ะทีนี้เราอยากจะยกระดับความพอใจของลูกค้าที่มีต่อแบรนด์ ISUZU ให้สูงยิ่งขึ้นเราก็เลยลงทุนปรับโชว์รูมใหม่หมดทั่วประเทศ
ครับ อ๋อ
นะคะอย่างที่คุณแมนเห็นโชว์รูมของตรีเพชร
ฮะ
ISUZU ตอนนี้ค่ะเป็นโชว์รูมต้นแบบเราปรับ corporate identity ใหม่หมดเป็นสีเทาแดงนะคะจากเดิมที่เป็นสีแดงขาวเขียวค่ะเปลี่ยนเป็นสีเทาแดงเราก็เปลี่ยนทั้งด้านฮาร์ดแวร์ก็คือตัวโชว์รูมและศูนย์บริการปรับปรุงใหม่หมดแล้วเราก็เปลี่ยนซอฟต์แวร์ด้วยนะคะคอนเซปต์ของเราชื่อว่า
ฮะ ฮะ
The Touch Touch ที่แปลว่าสัมผัสค่ะแต่มันเป็นตัวย่อค่ะ
สัมผัส
T มาจาก Trust ที่แปลว่าความเชื่อใจ
ฮะ
O มาจาก Omotenashi แปลว่าจิตวิญญาณบริการแบบญี่ปุ่นค่ะ U มาจาก understanding ความเข้าใจความต้องการของลูกค้า C มาจาก community ก็คือ
ก็ในปั๊ม
การเสียสละเพื่อ สังคมนะคะแล้วก็ชุมชนรอบข้างและ H มาจาก High Tech ก็คือเรานำเสนอผลิตภัณฑ์ High Tech ทั้งด้านตัวรถด้วยแล้วก็ซอฟต์แวร์ต่างๆที่ใช้กับลูกค้าด้วยค่ะ
อ๋อ ฮะ
แล้วเราเริ่มลงทุนไปแล้วนะคะแล้วก็เริ่มต้นการทำโชว์รูมคอนเซปต์ใหม่แล้วเราคาดว่าเราใช้เวลาอีก3ปีค่ะจะสามารถปรับปรุงโชว์รูมทั้งหมดกว่า300แห่งทั่วประเทศได้สำเร็จเงินลงทุนทั้งหมด 4,300 ล้านค่ะ
สำหรับ ISUZU มีการสนับสนุนเรื่อง sport marketing ไหมฮะหรือมอเตอร์สปอร์ตอย่างเงี้ยครับ
มีค่ะมีค่ะเพราะว่าเราเชื่อว่า Sport Marketing สำคัญนะคะ
ฮะ
เราเริ่มมาตั้งนานแล้วประมาณ30 ปีมาแล้วค่ะเริ่มมาจากเรื่องเกี่ยวกับมวยไทยก่อนเพราะเรามองว่ามวยไทยเนี่ยเป็น
ฮะ
เอกลักษณ์ป้องกันตัวนะคะของศิลปะป้องกันตัวประจำชาติไทยเราเริ่มศึก ISUZU คัพอะค่ะ
อ่า
เมื่อประมาณ 30 ปีมาแล้วนะคะแล้วทำเป็นแบรนด์เดียวที่ทำต่อเนื่องตลอดมาไม่เว้นเลยค่ะหลังจากนั้นเราก็ก้าวไปสนับสนุนมวยไทยระดับโลกก็คือไทยไฟท์
ฮะ ตอนนี้ ไฟ
โดยที่แชมป์ ISUZU คัพจะไป ชิงแชมป์กับแชมป์ที่ไทยไฟท์เลือกมาแล้วจะเป็น ISUZU คัพซูเปอร์ไฟท์และเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ฮะ อ๋อ
ตั้งแต่รัชกาลที่ 9 จนถึงรัชกาลปัจจุบันค่ะเพราะไทยไฟท์ก็ทำมา
ฮะ
10 ปีแล้วค่ะ
อืม
นอกจากนี้เรายังสนับสนุนการแข่งขันในระดับเด็กมัธยมด้วยค่ะทั้งมัธยมต้นและปลายคือนาฏมวยไทย
ฮะ
ISUZU
อืม
เอาสปอร์ตก็คือมวยมาประยุกต์กับดนตรีและนาฏศิลป์ต่างๆเพื่อสนับสนุนให้เด็กเนี่ย
อ๋อ
รักมวยไทยค่ะอันนี้เป็นเรื่องของมวย
ฮะ
นอกจากนี้เราก็สนับสนุนกีฬาที่คนไทยไม่ค่อยสนับสนุนกันนั่นก็คือเบสบอลเพราะเราเชื่อว่าเบสบอลนั้นเป็นกีฬาฝึกให้มีวินัย
เบสบอล ฮะ
แล้วก็ทำงานเป็นทีมอะค่ะ
อืม
เราสนับสนุนทีมยุวชนชาติไทยให้ได้ไปแข่งขันต่างประเทศหาประสบการณ์ก็สนับสนุนมาหลายเป็น10
ฮะ
ปีแล้วเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
นอกจากเบสบอลแล้วเนี่ยค่ะเราก็มีมอเตอร์สปอร์ตมอเตอร์สปอร์ตนี่ก็คือ
ฮะ
ISUZU One Make Race ค่ะ
วันเมกเรส
เรามีการจัดแข่ง ISUZU One Make Race เพราะว่ารถของเราเนี่ยเหมาะสำหรับไปแต่งนะคะตกแต่งเป็นรถซิ่ง racing พวกชอบ racing car ก็มีใช้ได้อะค่ะแล้วเราก็ยังมีการสนับสนุนฟุตซอลสำหรับเยาวชนในต่างจังหวัดด้วยอะค่ะมีการแข่งขันในงานของ
ฮะ
ISUZU เวลาเราจัดอีเวนต์ต่างๆมีหลายอย่างมากเราให้ความสำคัญกับ
ฮะ
sport marketing มากค่ะ
อ๋อสำหรับคำถามสุดท้ายหนูครับ นิยามหรือ DNA ของ ISUZU ครับ ขอนิยามแบบชัดๆเลยครับ
DNA ของเราคือ The ISUZU Spirit นะคะเป็นวิสัยทัศน์องค์กรของเราภาษาไทยชื่อว่าวิถี ISUZU นั่นก็คือผู้ใช้สุขใจ
ฮะ
เพิ่มพูนรายได้ช่วยให้สังคมพัฒนาเราถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญในการปฏิบัติงานของเราอะไรก็ตามถ้าเราเกิดปัญหาเราต้องกลับมาดูว่าวิถี ISUZU บอกว่าอะไรถ้าอะไรที่ตรงตามวิถี ISUZU เราสามารถทำได้ถ้าขัดกับวิถี ISUZU เราทำไม่ได้ผู้ใช้สุขใจก็คือผู้ใช้จะมีความสุขยังไง
ฮะ
เขามีความสุขเมื่อซื้อรถมีคุณภาพสูงถูกไหมคะแต่รถคุณภาพสูงอย่างเดียวไม่พอเพราะเราขายรถเพื่อการพาณิชย์ทั้งรถปิกอัพและรถบรรทุกขนาดกลางและขนาดใหญ่มันจำเป็นต้องมีเครื่องมือนะคะแล้วกิจกรรมต่างๆเพื่อเสริมประสิทธิภาพการทำงานของลูกค้าด้วยให้เขาสามารถใช้รถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเรามีทั้งสัมมนามีทั้งเครื่องมือให้คำปรึกษาต่างๆมีแอปพลิเคชันต่างๆช่วยลูกค้าเพราะว่าทุกครั้งที่รถวิ่งก็คือการทำเงินของลูกค้าอันนี้ลูกค้าจะมีความสุขได้ต่อเมื่อเขาสามารถมีกำไรจากการใช้รถกำไรที่ลูกค้าทำได้ก็คือธุรกิจลูกค้าขยายตัวก็ทำให้เศรษฐกิจไทยดีด้วย
ฮะ
และเพื่อให้สังคมพัฒนาการเศรษฐกิจดีสังคมก็จะดีด้วยนอกจากนี้เนี่ยเรายังเชื่อว่าเราต้องเป็น นิติบุคคลที่ดีของสังคมหรือ Good Corporate Citizen ค่ะตรีเพชรต้องทำทุกอย่างเพื่อให้สังคมไทยดีขึ้น โดยการที่เรามีมูลนิธิกลุ่ม ISUZU ด้วยมีกิจกรรมเพื่อสังคมต่างๆด้วย เพราะเราเชื่อว่าถ้าไม่มีคนไทยสนับสนุนแล้ว ISUZU จะเติบโตไม่ได้ถึง 63 ปี นี่คือ
ฮะ
DNA ของ ISUZU วิถี ISUZU The ISUZU Spirit ค่ะ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่หมูครับที่ได้มาให้ความกระจ่างนะฮะกับพวกเรานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณแมนที่ให้เกียรตินะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ